เฮ้ย หนูมีกล้องพี่แซงขวาขึ้นมาเลยไปเลนนู้น
ใช่
ก็คือพี่ผิดถูกไหม
อะไรนะ
แล้วคือพี่ผิดถูกไหม
ผมจะผิดได้ยังไง
เถียงกันเดือดเมื่อมอเตอร์ไซค์ขี่รถแซงขวาดันเข้าไปเฉี่ยวกับรถเก๋งเข้าเต็มๆก่อนจะบอกว่าไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเจอสาวขับเก๋งสวนกลับกล้องหน้าก็ถ่ายไว้ชัดพี่จะเถียงเพื่อไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
โอ้ย พี่แซงมาได้ไงเนี่ย
โอ้ยคุณน่ะไม่
หนูมีกล้อง
เลย
หนูมีกล้องพี่แซงขวาขึ้นมาเลยไปเลนนู้น
ใช่
ก็คือพี่ผิดถูกไหม
เลนนู้นมาอีก
แล้วคือพี่ผิดถูกไหม
อะไรนะ
แล้วคือพี่ผิดถูกไหม
ผมจะผิดได้ยังไง ในเมื่อผม
ก็พี่แซงขวามา
แซงไปเลนนู้น
พี่แซงมากล้องหนูก็ถ่ายอยู่
ผมแซงไปเลนนู้น
แล้วพี่ก็หักกลับเข้ามาแต่ยังไม่พ้นถูกไหม
แล้วเราออกมาโดน
พี่แซงขวามาแล้วพี่ก็หักกลับเข้ามาแต่มันยังไม่พ้นหนูถูกไหมเท่ากับว่าพี่มาปาดหน้าหนูถูกไหมเมื่อกี้
โอเค
ก็แค่พี่ยอมรับผิดแค่นั้นแหละจะเถียงเพื่อ ตัวเองผิดก็ต้องยอมรับผิดสิ แล้วรถกูเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้โห
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ รีเทิร์น พาร์ท 6 เผยคลิปจากกล้องหน้ารถโดยระบุข้อความว่าอยากมาลงไว้เป็นอุทาหรณ์ให้ขับรถระวังตัวเองและระวังคนอื่นบนท้องถนนค่ะเหตุเกิดน่าจะเป็นซอยทองหล่อ 10 ค่ะรถมอไซค์แซงจากด้านหลังแต่แซงไม่พ้นรถหนู โดยในคลิปรถเก๋งกำลังขับไปตามถนนก่อนจะเจอรถที่จอดอยู่ริมฟุตบาททำให้ต้องเบี่ยงรถออกทางด้านขวาซึ่งเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์คันคู่กรณีขี่รถแซงขวาแต่แซงไม่พ้นทำให้เฉี่ยวรถเก๋งเข้าเต็มๆจากนั้นก็มีการจอดเคลียร์กันโดยสาวขับเก๋งถามคนขี่จักรยานยนต์แซงแบบนี้ได้ไงเพราะขี่รถล้ำไปอีกเลนหนึ่งด้านคู่กรณีตอนแรกไม่ยอมรับว่าเป็นฝ่ายผิดแต่พอคนขับรถเก๋งยืนยันมีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้หมดทำให้เจ้าตัวยอมรับว่าเป็นฝ่ายผิด ด้านชาวเน็ตหลังจากได้ชมคลิปก็แสดงความเห็นต่างๆนานาโดยระบุว่าเจอทุกวันพวกมอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจะแซงซ้ายหรือแซงขวาพ้นรถยนต์ได้หน่อยปาดเข้าเลนแบบไม่มองไม่สนใจรถยนต์ แต่ก็มีคอมเมนต์หนึ่งระบุว่าเรื่องนี้ต่างกรรมต่างวาระรถยนต์จะเบี่ยงหลบรถที่จอดอยู่ข้างทางก็ไม่ได้ดูฝั่งตรงข้ามเลยเกือบไปเฉี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับสวนมาส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ชนรถคันมีกล้องก็ผิดแซงในที่คับขันแถมยังแซงซ้อนคันอีกด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ